ลองหลับตาฟังเสียงผมตามไปนะครับ ค่ำคืนนี้คือค่ำคืนที่บ้านทุ่งหลังฝนแรกเพิ่งหยุดตกไม่นาน ลองนึกภาพฟ้ากว้างที่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน ยังคงมืดครึ้ม เสียงฟ้าร้องก้องสะท้อนทั้งท้องทุ่ง ลมแรงพัดจนต้นมะพร้าวไหวครืน เหมือนกำลังจะโค่นลงมา แต่ตอนนี้ทุกอย่างสงบลง เหลือไว้เพียงบรรยากาศเย็นชื้นของดิน น้ำที่เกาะอยู่ตามใบหญ้า และเสียงร้องของเหล่ากบเขียดที่ดังไปทั่วทุกทิศเหมือนคอนเสิร์ตกลางทุ่ง ผมอยากให้คุณลองนึกว่าตัวเองกำลังนั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่หน้าบ้าน บ้านไม้ยกสูงใต้ถุนโล่ง หลังคาสังกะสีที่ยังมีหยดน้ำค้าง หยดลงมาเปาะ แปะ แปะ แสงไฟจากตะเกียงเจ้าพายุวางอยู่ข้างๆ ให้แสงสว่างสีอมอุ่นๆ รัศมีไม่กว้างนัก แต่พอให้เห็นรอบตัว คุณมองออกไปไกลๆ จะเห็นทุ่งนากว้างใหญ่ ทอดออกไปสุดสายตา ที่ตรงคันนามีน้ำขังเป็นหย่อมๆ สะท้อนแสงจันทร์ที่เพิ่งโผล่ขึ้นมาหลังเมฆอฝนอย่างสวยงาม กลิ่นดินหลังฝนช่างอบอวลจนเหมือนจะซึมเข้าไปถึงหัวใจ ความชื้นผสมกับกลิ่นหญ้าสดใหม่ทำให้ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยชีวิตชีวา และในท่ามกลางความเงียบสงัดของคืนแรกหลังฝน สิ่งที่ดังชัดที่สุดคือเสียงกบเขียด เสียงอบอบ อบอบ ประสานกับแจ๊บแจ๊บ แจ๊บแจ๊บ มันดังแข่งกันรอบทิศ คล้ายกับว่าทุ่งนาทั้งผืนกลายเป็นเวทีการแสดง เสียงของพวกมันไม่ใช่ความวุ่นวาย แต่เป็นทำนองที่ชาวบ้านคุ้นเคย เป็นสัญญาณว่าหน้าฝนได้เริ่มต้นแล้ว ตอนเด็กๆ ผมจำได้ดีว่า พอฝนแรกตกลงมา พ่อจะชวนผมหยิบไฟฉายขาดหัวเก่าๆ ที่สายยางเริ่มแตก ข้างมือถูถุงปุ๋ยเก่า แล้วออกไปส่องกบ เราจะเดินลุยน้ำที่ยังอุ่นๆจากฝน หญ้าเปียกเสียดสีกับขาไปตลอดทาง เสียงกบเขียดดังก้องไปทั่ว จนเราต้องกวาดไฟฉายตามก่อหญ้า บางครั้งก็เห็นดวงตากบสะท้อนแสงวิบวับอยู่ตรงนั้น มันทำให้หัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่เจอ เสียงพ่อหัวเราะเบาๆดังขึ้นพร้อมมือที่รวดเร็วคว้ากบได้ตัวหนึ่ง แล้วส่งให้ผมลองจับ ความรู้สึกตอนที่กบเย็นๆ ลื่นๆ ดิ้นไปมาในมือเด็กๆอย่างผม มันเป็นความทรงจำที่ลืมไม่ลง เสียงกบเขียดสำหรับชาวบ้านไม่ได้เป็นแค่เสียงธรรมชาติ มันคือเสียงความหวัง เพราะมันบอกว่าท้องนามีน้ำพอที่จะปลูกข้าว บอกว่าอีกไม่กี่เดือนจะมีต้นข้าวเขียวขจีเต็มผืนดิน บอกว่าจะมีข้าวใหม่กิน มีปลาตัวเล็กตัวน้อยให้จับมาเป็นอาหาร ความอุดมสมบูรณ์ได้กลับคืนมาแล้ว ทุกคนในหมู่บ้านจะยิ้มออก แม้จะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม คืนนั้นผมนอนฟังเสียงกบเขียด พร้อมมองหิ่งห้อยที่ลอยไปมาริมทุ่ง มันเหมือนดวงดาวเล็กๆ แข่งกับดวงดาวบนท้องฟ้า เสียงลมพัดเบาๆผ่านทุ่งนาที่เพิ่งชุ่มน้ำ ใบข้าวที่เพิ่งเริ่มแตกยอด ไหวไปตามแรงลม มันช่างเป็นภาพที่อบอุ่นเหลือเกิน ผมรู้สึกว่าธรรมชาติกำลังกอดผมไว้ทั้งตัว บางครั้งผมก็เผลอคิดเล่นๆว่า เสียงกบเขียดเหล่านี้ คือเสียงกล่อมเด็กบ้านทุ่ง ถ้าใครเคยโตมากลางท้องนา จะรู้เลยว่าในคืนแบบนี้ ไม่ต้องมีเสียงเพลงจากวิทยุ ไม่ต้องมีดนตรีจากโทรศัพท์มือถือ แค่ได้ยินเสียงธรรมชาติประสานกันก็ดีพอแล้ว มันกล่อมให้เราหลับสบายทั้งคืน ความพิเศษของคืนฝนแรกก็คือความสดใหม่ที่เต็มไปด้วยความหมาย ต้นไม้ใบหญ้าที่แห้งเหี่ยวมาตลอดฤดูร้อน กลับเขียวสดอีกครั้ง ท้องนาที่แตกระแหง กลับชุ่มน้ำจนเป็นแอ่งเล็กๆ เด็กๆเอากระป๋องเก่ามาตักน้ำเล่น หัวเราะลั่นไปทั่ว เสียงควายที่ถูกต้อนกลับเข้าคอกหลังฝนก็ดังเป็นระยะระยะ ทุกอย่างดูมีชีวิตชีวาขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ แต่ถ้าเหงียวหูฟังจริงๆ เสียงกบเขียดก็ไม่ใช่เสียงเดียวที่ดังขึ้นในคืนนั้น คุณจะได้ยินเสียงจักจั่นร้องแทรก เสียงนกกลางคืนบินผ่าน เสียงน้ำหยดจากชายคาลงไปในโอ่งเก่า เสียงเหล่านี้เมื่อรวมกันแล้ว มันกลายเป็นเพลงบ้านทุ่งที่ไม่มีใครแต่ง แต่ทุกคนจดจำ สำหรับผม คืนนั้นมันไม่ใช่แค่ค่ำคืนธรรมดา แต่มันคือบทเรียนชีวิตเล็กๆว่า ธรรมชาติไม่เคยทอดทิ้งเรา เพียงแค่รอเวลา ทุกอย่างก็กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง เสียงกบเขียดจึงไม่ใช่เสียงร้องของสัตว์เล็กๆ แต่มันคือเสียงที่บอกให้เราอดทน รอคอย และมีความหวังอยู่เสมอ ผมอยากชวนคุณที่กำลังฟังอยู่ ลองย้อนกลับไปคิดถึงคืนฝนแรกในชีวิตคุณ คุณเคยได้ยินเสียงกบเขียดร้องดังระงมทั่วทุ่งไหม เคยได้กลิ่นดินสดใหม่หลังฝนหยุดตกไหม ถ้าเคย คุณจะรู้ว่าความสุขจริงๆมันเรียบง่ายแค่นั้นเอง และถ้าคืนนี้คุณนอนอยู่ในห้องแอร์เงียบๆ ลองปิดไฟ หลับตา แล้วจินตนาการเสียงเหล่านี้ดู บางทีคุณอาจจะได้พักหัวใจจากความเหนื่อยล้า เหมือนกับที่ผมได้พักในคืนนั้น เสียงกบเขียดหลังฝนแรก คือเสียงของบ้าน คือเสียงของความทรงจำ และเสียงของความหวัง ที่ทำให้คนบ้านทุ่ง ไม่เคยหยุดยิ้ม แม้ชีวิตจะเหนื่อยยากแค่ไหนก็ตาม